จริงๆ นี่คือคุณภาพชีวิตนะครับของผู้สูงอายุเมื่อเข้าไปอยู่ในบ้านพักคนชรา แต่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็มีศูนย์ที่เป็นบ้านพักคนชราแบบนี้เช่นเดียวกันครับ เพียงแต่ว่าราคาหรือค่าใช้จ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคน ในส่วนของบ้านพักคนชราของรัฐเองเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ได้อะนะครับ แต่ว่ามันก็จะอยู่ได้แบบ รัฐตามงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรร และในที่สุดครับประเทศไทยเองเนี่ยก็จะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย ในเอเชียเนี่ยค่อนข้างที่จะประสบปัญหาของ birth rate หรืออัตราการเกิดที่ต่ำมากนะครับ โดยเฉพาะณตอนนี้เนี่ยเรียกว่าประเทศญี่ปุ่นเกิด crisis ขึ้นมาแล้ว หรือเกิดวิกฤต โดยเฉพาะเรื่องของอัตราการเกิดที่ต่ำมากๆครับ เรียกว่าดิ่งเหวเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับ เรื่องของสังคมผู้สูงวัยเนี่ยก็น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ต่อไปของประเทศไทย